เลย
เออมึงนั่งคนถ่ายก็ต้องนั่งตามเนาะ
เดี๋ยว
ยืนตาม
มาขอลองฟันปูน
โอ้ระดับนี้ละ ฟันแน่นอน
เอาป่ะ
เอา อย่าฟาดนะตายเลยนะ สรุปแล้วฟาดมือตัวเอง
ก็เข้าเหมือนกันน่าจะว่าไป
คม อ๋อเข้ากันนู่นผมก็นึกว่ามีดเข้า เป็นคนละเรื่องกันนี่
เอ้ย
อยู่ที่คนพ่น
นี
แต่มันลึกไปหน่อย่มันต้องโป๊
หรือกระทนตาลี่เขาว่าดิถอยชนตาลี่เขาดิ
ถ้า จะให้เนียนต้องโป๊
ถอยชนได้จะบิดอีก แล้วแงะดูสิ
กึ๊ดเลย
รถไข่วะแงะนี่รถไข่ทั้งรุ่นเลยอะ
ยัง
800นะโม่ง800ป่องละ800
ข้าวอยู่ไหนเมื่อกี้หนูเมื่อกี้นะให้เขาบอก
เฮ้ย ไม่แห้งเลยลูก เดี๋ยวค่อยขัดรอบนึง เดี๋ยวมันจะเนียน ปล่อยให้มันแห้งก่อนแล้วก็ขัดอีกรอบ ใช่เพราะว่ามันลึก
ได้แล้วพี่เมย์
ต้องโป๊ใช่มั้ง
ต้องขัดเอาขัดสีมันนะพี่กบ เนื้อสีมันนะพี่กบ เอาให้ทางน็อตมาแล้ว
โอ้อีน็อตแล้วนะ โอ้โหเต็มหน้า
ไม่ผ่าฉลับฉลับไม่รู้
เปียกหมดแล้วตัวหนูอะ เหนียวด้วยล่ะ
กระเด็นเย็นนี่
กินได้เอาหลอดมาจิ้ม
หวานเปล่า
มันดูสิน่าจะเค็มหรือเปล่า
นี่หนุ่มเลิศ ทำเป็นช้อนให้หน่อยได้ไหม ช้อนกินเนื้อ
นู่นไง ฝานแล้วก็เปลือกมันนะ ไอ้นี่มันนั่นไม่ได้มันจอดเลย
อร่อย
หวานนะ
เค็มเปล่า
เค็มที่มือ มันไม่ได้หวานจ๋าขนาดนั้นอ่ะอร่อย
พอดีออกซ่าๆนิดนึง
มันธรรมชาติอ่ะ
ไม่ได้จ้า
พูดอะไรก็ไม่ถูกทุกอย่าง หวานไหมก็ไม่หวานอีกซ่าไม่ซ่าอีกไม่ถูกก็ไม่พูดแล้ว
มันออกแบบหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยๆไง ล้างโลด
พูดไม่ขึ้น
มันยังมีอยู่
ตังหลงไหม
มึงอย่าเอาหลอดไปจิ้มตูดมันติ
พี่ถือรอดนะเนี่ย
ตังหลงไหม
อร่อย อร่อยนะมันแบบเป็นธรรมชาติอะ
สีก็เห
ถ้าเกิดว่าน้ำมะพร้าวที่ตามงานวัดอะ
นียวว่ะ
ใส่น้ำตาล
เขาจะใส่น้ำตาลข้นหวานอะ
เดี๋ยว
หมดแล้วนะ
สีเข้มได้อยู่
ได้
โอ้ยที่ไหนนะ แย่งกันกาแฟ ร้านไหนร้านไหนไม่รู้
หมดแล้ว
ยี่ห้ออะไรใส่อะไรมากอะไรน้อยไม่รู้
อร่อย
แค่นั่งเฉาะมะพร้าวก็มีคนดูเนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เป็นไงเนื้อกำลังพอดี
อร่อยกำลังกินเลยอ่ะ น่าทำขนมจัดเลย
เดี๋ยวก่อน
หนูขอน้าต้อยก็ได้
ต้อยมีอยู่
น้าต้นไม่ใจร้ายกับหนูหรอก
ต้อย ต้อย
ร้ายสิ
น้าต้นนี่หนูเองนะ
เนี่ยตัวดีเลยนะ
ใช่
ถ้าคนอื่นนะไป
เห็นหน้าหวานๆเนี่ยโหดนะ
ถึงหน้าจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ ใช่ปะ
ไปคว้างพูดอย่างเงี้ย
นี่ต้องสอนให้พิมพ์สู้คนแต่คนแรกที่พิมพ์เริ่มสู้คือเรา
ไอหัวโจก มันเป็นหัวโจกไง
ไอหัดพูดไม่ได้หัดเถียง
เป็นหัวแถวปะเนี่ย
ก่อนมันจะเป็นหัวแถวเป็นหัวโจกมาก่อน
มันมีอากาศ
เขาว่าเก่งในซอยเลย ในซอยที่บ้านมีสองหลัง
แผ่นยาวเลย
นะ
อืม
มันเป็นเม็ดเนี่ยวะเนี่ย
ฮะ
มันเป็นเม็ดอ่ะ
ต้องขัดอีกรอบขัดแล้วก็พ่นสาร
เนี่ยมองออกเลยนะ
ชเว
พ่นไม่เนียน
คนมันได้ก็มันปิดปิดเลยไม่รู้
ขอบคุณค่ะสบายวันนั่งกินเฉย
แล้วสีมันไม่แตกเนี่ย
ต้องขึ้นรถเขย่าอ่ะ
ไม่ดูรูเลย
ไอ้ที่เป็นเม็ดก็เป็นไม่ที่ไม่เป็นก็ไม่เป็น
เดี๋ยวขัดใหม่อีกรอบไม่ต้นปล่อยมันแห้งเลย
ข้อมือไม่ไหว
ให้มันแห้งสนิทเลยแล้ว
ข้อมือไม่ไหวเมื่อคืนต้องเข้าออกกำลังข้อมือ
ปั่นอีก
เป็นเด็กเป็นเล็ก ทะลึ่งตึงตัง
รู้มากเลย ตับหมูเมื่อคืนนี้
มันปาดไม่ได้นะมันปาดได้มันอ่อน
นี่
นั่นแหละเปลือกมันน่าที่มันหยอกมันปาดไหมอ่ะ
อยากกินแล้วน่ะ
กินไม่กิน
โอ้ทำเท่าไหร่นี้ไม่กินแล้วมั้ง
มันกินมาสองลูกแล้ว
เนี่ย
ไม่เปลือกไอ้เนี้ยเปลือกมะพร้าวว่าที่ปาดแล้วเป็นเปรี้ยวๆวะหน้า
ไม่กินไม่กินกินมาสองลูกแล้ว
ขิงว่างั้น
อ่ะก็คุยให้เหลือกว่าแล้วนะ
เดี๋ยวทุเรียน
โอ๊ยหนูไม่กินหรอกมะพร้าวถูกหนูกินทุเรียน
มีช้อนปลาไหลว่าเอาไหม รถปลาไหลที่เอามาให้นะต้นอ่ะ
ซื้อให้10ลูก
อ้าว
ซื้อให้10ลูกยังไม่กินเลย
อยากกินขนมเผาอะ
เป็นไง
กลมกล่อมอายิโนโมโตะเค็ม
แล้วใส่หน้าเพื่อ
ผมบอกอย่างเงี้ย
ผมป้อมจะใส่หน้า
นี่หยอกบ้าง
มีแต่
เราจะตักได้ไหมล่ะช้อนเราอะ
ร้อยพี่เมียอร่อยจริงไหมเนี่ย อืม
ทำอาชีพใหม่แล้ว วันอาทิตย์เผาเก็บฟืนเผาถ่านให้พี่ต้น แม่งความหน้าร้านเลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ค่อยรู้
อืมเปลือก
ละมุนมาก ฮะ
เออว่า เดี๋ยวพัฒนาอยู่
อืม อยากกินหน้าอยากกิน
ไอ้แก่
ด้วย
หน้า
ไอ้แก่เขารู้
อร่อยวะ
ก็ตอนนั้นได้ ดำแปดดาวแปดเลย เล่นทีเลย
38
อืม
ปูนั่นน่ะ
อืม
อันนั้นมันวิ่งไอ้นั้นหรือฟางใบอัดไม่ใช่หรือ
ทุกอย่าง
นี่ซื้ออะไรมา ผมเลย ปั๊บปั๊บ
อืม
เขาซื้อยาฆ่าหญ้ามาให้ไม่รู้ ฉีดเป็นยาไม่ฉีด พอเดี๋ยวเราย่ำไปย่ำมาฉีดตรงนี้ได้เลย
แซ่บ เอาป่ะ ดื้อ อืม
กล่องละ800มันมีเบอร์ แต่ก็ว่าซื้อต้องซื้อเบอร์สีมา ซื้อใกล้เคียงเราก็เห็นเลย ไอ้หนูต้องออกว่าปีนั้นต้น
โค่นหักเลยกิ่งหักเลย ดกจัด
หาซื้อก็ไม่รู้